อ่ะอ้อนอ้อนแม่ภาษาเหนือหน่อย
แม่ตา แฟนตา ฝากซื้อไฮเปอร์เคิร์ลตัวเองหน่อยครับ
ฉันว่าเขาน่ารักมาก ฉันเขินแทนแล้วฉันไม่กล้ามองฉันว่าเขาฉันว่าเขาน่ารักเกินไป ฉัน
ปุ๊กปิ๊กของแม่ นั่นแหละนั่นแหละเวียงอะไรนั่นแหละ ปุ๊กปิ๊ก
หนึ่งสอง ผมนี่แซบลืม ลืมเลย
คุณชื่ออะไร
คืออะไรเหรอครับ
อร่อย กรอบ รสชาติดี
เขาขึ้นหลักแล้วสควอตนะ
หนูไหวเหรอดี
แป๊บนึงกูตายแล้วเขาเรียกกันหนู ขออยู่ตรงนี้เลยค่ะขออยู่ตรงนี้เลยอย่ามาเรียกกันหนูบนเวทีนี้ โอ้ยตายแล้วมันแบบ
เป็นคำเรียกแบบว่า
เสียว
แซวเล่น
อ๋อแซวเล่นสควอตกี่ที
กี่ทีครับ
อยากได้กี่ทีครับ
สควอตเนาะ
สักสักห้าที
สักห้าทีโอเคสักห้าทีคุณขยับ
ห้าทีเองเหรอฮะ
คุณขยับมาข้างหน้านิดนึง
ผมเบากว่าคุณอีกนะน้ำหนัก
เอาพอพอพออย่างงี้อย่างงี้อ่ะเตรียม
โอเค
ไม่
คุณแน่มาตลอด
คุณคะคุณไม่ต้องแน่เรื่องนี้คุณควรแน่เรื่องที่คุณทายใจกัน พร้อมนะคะห้าทีนะเดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะมาถือไม้ให้ค่ะห้าทีนะหนึ่งสองสามขึ้นก่อน ฮึบครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ และครั้งที่ห้าค่ะ
Abang Jago. Sorry Bang Jago, ampun Bang Jago.